มาพิสูจน์กันว่าผ้าม่านบ้านเราเนี่ยผ่านไปสามปีนะคะ จะสกปรกมากแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Amiss Sos นะคะ คือไม่อยากจะสารภาพเพราะว่าแอบเขินนิดหน่อยว่าผ่านไปสามปีกว่านะคะ มันมีบางจุดในบ้านที่เราอะยังไม่เคยทำความสะอาดเลย แต่วันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่จะมาพิสูจน์จริงๆ เพราะว่าเอาตรงๆแอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่แค่อยากรู้ว่าไอ้ผ้าม่านที่เราอยู่ในบ้านที่เราเห็นกันเนี่ยเมื่อผ่านไปสามปีแล้วความสกปรกของมันนะคะ จะเยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันกับทุกคนเลย
นี่เป็นภาพ before ของผ้าม่านที่ยังไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า คือถ้าดูด้วยตาภายนอกเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เห็นได้ชัด แต่พอเรามาโฟกัสดีๆแต่ละจุดเวลากางออกมานะเนี่ย จะเห็นว่ามีฝุ่นเนี่ยที่ติดแล้วก็ซ่อนอยู่เยอะมากๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ขอบๆริมแบบนี้
อ่ะอาจจะมองด้วยตาอาจจะเห็นว่าเออมันก็ไม่ได้ดูสกปรกมากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะพวกเนี้ยมันมีพวกฝุ่นที่เป็นแบบฝุ่นใหญ่ๆที่เห็นด้วยตาเปล่าเศษฝุ่นเศษแมลงหรือไรฝุ่นที่เราไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่านะคะ สะสมอยู่เราก็เลยจะใช้วิธีการที่สามารถทำความสะอาดได้เบื้องต้นก่อน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่คนเดียวมันไม่สามารถที่จะแบบปีนไปถอดมาซักนะคะ ก็จะใช้วิธีการทำความสะอาดโดยการตบไรฝุ่นออกมาแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ก่อนในเบื้องต้นนะ เราคิดว่าวิธีนี้ทุกคนทำได้แน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะคะ เดี๋ยวขอไปเอาตัวอุปกรณ์มาก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่มีเจ้าตัวนี้วันนี้เราจะไม่สามารถทดสอบแล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นกันได้ว่าไรฝุ่นจริงๆแล้วเนี่ยมันสะสมอยู่เยอะน้อยแค่ไหนนะคะ
ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอน unbox เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาใช้เครื่องดูดไรฝุ่น Deerma CM เก้าแปดศูนย์ กัน ชิ้นแรกที่เจอเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ในกล่องเลยนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดได้กับอีกหนึ่งจุดเด่นที่แบบสะดุดตามากคือตัวเครื่องค่ะ เขามาในรูปแบบที่ดีไซน์กระทัดรัดน้ำหนักเบานะคะ เพราะฉะนั้นการหยิบจับใช้งานเนี่ยมันก็จะง่ายมากๆ แล้วทุกคนดูดีไซน์ดีคือสวยมาก จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ คือถังเก็บฝุ่นแบบใสค่ะ เวลาที่เราดูดฝุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าฝุ่นนะมันออกมาเยอะน้อยแค่ไหน กลับมาที่ของในกล่องกันต่อนะคะ ชิ้นถัดไปก็จะเป็นใบรับประกันสินค้ามาให้ มาพร้อมกับตัวแปรงที่เอาไว้ทำความสะอาดตัวถังเก็บหรือว่าจุดต่างๆของตัวเครื่องนะ
ถ้าเราจะทำความสะอาดผ้าม่านได้ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆที่ทุกคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจ แต่จริงๆอ่ะมันสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าสายไฟมันสั้นค่ะ มันจะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึง อย่างเช่นเราเอาไปตบไรฝุ่นที่เตียงนอนอะไรอย่างเงี้ย พอแบบไปหัวเตียง เอ้า ติดอีกแล้ว พอไปปลายเตียง เอ้า สายตึงอีกแล้ว อันเนี้ยก็เลยเลือกรุ่นนี้มา เพราะว่าสายไฟเนี่ยเขาให้มายาวมากนะคะ นี่ไหม มันคือตัวตบไรฝุ่นค่ะ
เขาสามารถตบได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ครั้งต่อนาทีเลยนะ
สมมติถ้าเราเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นแบบธรรมดาเบสิกทั่วไปมันก็แค่ดูดไรฝุ่นขึ้นออกมา แต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะไม่สามารถให้ไรฝุ่นที่มันฝังอยู่ลึกๆจริงๆอะค่ะมันเข้าไปได้ตัวเนี้ยมันสามารถแบบเป็นตัวเนี้ยตบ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 แล้วเราก็ดูดได้เลยแล้วต่อไปก็คือเราไปทดลองกันค่ะ
ตัวเครื่องเนี่ยมีพลังดูดมาถึง สิบสาม กิโลพาสคาลนะคะ มอเตอร์กำลังสูงเก็บได้หมดไม่ว่าจะเป็นฝุ่นไรฝุ่นเศษผงขนาดเล็ก แต่แรงดูดขนาดนี้ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าอย่างน้องเมอร์เนี่ยอยู่ใกล้ๆตอนที่เราดูดเลย เขาก็ไม่ได้ดูกลัวหรือว่าอะไรนะคะ คือชื่นชอบกับสายไฟมาก คือให้สายไฟมายาว เราจะทำความสะอาดตรงไหนมันก็สะดวกไปหมด อันเนี้ยแอมต่อมาตั้งแต่แบบโซฟากลางบ้านนะทุกคน ทำความสะอาดได้หลายพื้นผิวนะคะ ใช้ได้กับผ้าม่าน โซฟา ที่นอน หมอน พรม อะไรอย่างเงี้ยได้ครบเลย ทุกคนสังเกตไฟสีฟ้าตรงนี้ไหม มันคือเทคโนโลยี ยู วี ซี ฆ่าเชื้อโรคที่ใช้แสง ยู วี ซี นะคะ กำจัดพวกเชื้อแบคทีเรีย ไรฝุ่น สิ่งสกปรกที่เรามองไม่เห็น มันจะช่วยลดอาการเกิดภูมิแพ้ได้
อัปเดตนะคะ ตอนนี้ หน้าบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่คือฝุ่นนะคะที่เป็นของอันหน้าบ้านนะ เดี๋ยวเราจะ มาต่ออีกครึ่งทางก็คืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนู้น
ระหว่างเครื่องทำงานก็จะมีปล่อยความร้อน หกสิบ องศาเซลเซียส เพื่อลดความชื้นแล้วก็ทำลายไรฝุ่นที่ซ่อนอยู่ในผ้าได้ด้วย
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน จะบอกว่าดูดไปก็แบบแอบอีไปเพราะว่า ทุกคนดูดิจากถังใสกลายเป็น ถังขุ่นแล้วนะคะ ดูความแตกต่าง นี่คือสิ่งสกปรกนะคะ ทุกคนดูพวก ขุยที่มันติดอยู่ ตรงด้านหน้านะ ที่มันกระจายมาจากการตบแล้วเขาก็จะดูดกลับเข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปแกะกัน เราจะใช้กระดาษรองเพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็นี้เป็นเออ เป็นฝุ่นนะที่เราดูดออกมาจากผ้าม่านทั้งหมดนะคะ
ตัวเครื่องที่ดีเนี่ยแผ่นกรองก็สำคัญนะคะ เขามีแผ่นกรอง เอช อี พี เอ ที่มีประสิทธิภาพสูง ดักจับฝุ่นขนาดเล็กได้ แล้วก็จะช่วยให้ฝุ่นนะคะ ไม่ฟุ้งกระจายในอากาศจนทำให้เราเกิดภูมิแพ้ ฝุ่นที่ออกมามันเป็นชิ้นเล็กมากทุกคนแอมเอานิ้วปาดให้ดู คือมันละเอียดมากๆ แล้วคิดดูว่าถ้าสิ่งเนี้ยเราไม่ได้ทำความสะอาด มันคือสิ่งที่เราแบบสูดหายใจเข้าไปภายในบ้านนะคะ และแล้วเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าตัวป่วนของเราเนี่ยก็สามารถเล่นผ้าม่านได้อย่างสบายใจ เพราะว่าอากาศที่ดีเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือบ้านที่สะอาด
ทุกคนดูแล้วกันนะว่าประสิทธิภาพของ Deerma เนี่ย ซี เอ็ม เก้าแปดศูนย์ นะคะ ตัวที่แอมใช้ในคลิปเลยว่ามันดูดแรงดูดเนี่ยดีแค่ไหน ฆ่าเชื้อ ยู วี เนี่ยเขามีปล่อยแสงออกมาจริงหรือเปล่า รวมถึงตัวตีต่อฝุ่นเนี่ยมันใช้งานแบบจริงๆหรือเปล่า หรือว่าใส่มาเป็นฟังก์ชันสวยงาม ทุกคนก็อาจจะได้เห็นแล้วก็พิสูจน์ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ว่าประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยถือว่าดีแบบโอเคเลย เพราะว่าหลายๆช่องอ่ะเวลาเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นก็อาจจะใช้วิธีการดูดกับโซฟาหรือว่าดูดกับเตียงนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอ่ะมักจะสกปรกแล้วก็ทำความสะอาดอยู่ทุกวันอยู่แล้ว และอีกอย่างนึงคือมันเป็นแนวราบอะทุกคนเวลาเราดูดไปอย่างเงี้ยมันก็จะออกแบบไรฝุ่นมันจะดูดได้ดีกว่า แต่ทีนี้ก็เลยอยากทดสอบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งว่าแล้วถ้ามันเป็นแนวตั้งล่ะเราดูดเป็นแนวแบบตั้งขึ้นลงแบบนี้นะคะ ถ้าเครื่องประสิทธิภาพดูดไม่แรงจริงนะคะ รับรองว่าจะไม่มีฝุ่นออกมาเยอะขนาดนี้แน่นอน ใครที่สนใจจะไปซื้อตามกันนะคะ ก็สามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยว่า Deerma ซี เอ็ม เก้าแปดศูนย์ นะคะ หรือใครที่จะขี้เกียจ search สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างเลย เดี๋ยวแอมใส่ไว้ให้เผื่อใครจะซื้อแล้วก็ไปทดสอบตามกันนะคะ ใครที่มีวิธีการทำความสะอาดผ้าม่านบ้านต่างๆนะ ช่วยแนะนำกันมาได้แบบคนที่เข้ามาดูคลิปนี้รวมถึงแอมด้วยจะได้เอาไปปรับใช้กันนะ ขอตัวทุกคนไปดูโซฟาแล้วก็เตียงต่อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ